ทำไง
ขอบคุณนะแม่
แม่มาทำงาน ลูกมา กิน ชิมิ ชิมิ ชิมิอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
แม่
ฮะ
จ๋าหนูอยากแก้อันนี้
เขาเล่นอยู่ เล่นเป็นหรอก
เล่นเป็นสิ
น้ำ
ขอบคุณพ่อคร
พูดัดังๆ
บ ขอบคุณครับ
นี่10,000นะคะ นี่อีก10,000นะคะ เก็บไว้นะคะ
ชี้ทางให้เห็นมีทางสว่างทางใจ เพื่อจะได้ไปสุคติ แต่ชีวิต